โอ้โหบ่มีไผย่อมไผอีหลี
อีล่าอีล่าอีล่ามาหาใคร
ฮะในอีล่าอีล่า
อีล่าอยู่บนเวทีนี่นะอีล่า
อ๋อ
อีล่ามาหาใครคะ
เออ
ถึงงานแล้ว
พ่อ
ในอีพ่อ
สามคนนี้ใครคือพ่อชี้สิสามคนนี้ใครคือพ่อ สาม โอ้อีล่า โอ้โหอะไรนั่นเนี่ยมิสแกรนใช่ไหม
มิสแกรนด์หนอง
มิสแตน
ฮะ
มิสแตน
โอ้ขอกับหูเออนะฮะท่านยกชี้อะไร ให้ขึ้นเวที อ๋อ
การประกวดต่างๆนะครับ
เชิญครับ
ประกวดควาย
มิสแกรนด์ขึ้นมาโซ่
ประกวดคน ประกวด
มิสแตน
ป้าท่านนายกเลยเชิญมิสแกรนด์มาเลย
อุ้มเขา
ลูกไผ่ผู้ใหญ่บ้าน
เดี๋ยว
หมู่ใดหมู่ใด
หมู่12 ไปตัว แข่งงานอะไรครับ
ประกวดส้มตำลีลา
จังหวัดมหาสารคามปี 2568
พี่ที่พี่ที่ พี่ที่ไปอุ้มน้องเขาขึ้นมาหน่อยน้องเขากระโปรงยาวไปอุ้มขึ้นมาหน่อย อุ้มขึ้นมาเลยพี่ที่อุ้มมาเลยอุ้มขึ้นมาเลย
มาดูควายงาม
บักมือกองจอง
นั่นแม่ตัวนั้น
บักมือกองมันจอง
มือกวางเสียเขียวๆนี่บ่เนี่ยเดี๋ยวไปบ้างในมือกวางนะนั่นนะ
บักมือกองเสียเขียวมันจอง
ลูกไผ่เจ้าได้เลย
แม่นบ่แม่นบ่
มิสควีน
เดินไป แคทวอล์กเลยค่ะแคทวอล์กเลยนะคะเข้าแคทวอล์กเลยค่ะ
สวยสวยน้องน้องสวยจริงน้องสวยจริง
ขออนุญาต
ดูอะไรลูก ดูควาย ควายงาม
อ้าวปรบมือให้น้องด้วยครับ
ไปสัมภาษณ์เพื่อนไหนนะผมนะ
พี่ประลัดพ่อใครเมื่อกี้อังกฤษ
ไปสัมภาษณ์หน่อยครับก่อน
เดี๋ยวเอาช่วงนี้น้องเดินโชว์ก่อนเพราะมีเสียงเพลงเนาะเราจะสัมภาษณ์อยู่
ช่วงนี้เตรียมความพร้อมนะครับเขต5เขต6เขต7แล้วก็เขต8ครับ
อ๋อช่วงเตรียมอยู่ใช่ไหม
ขยับมาอีกครับขยับมาอีก
ช่วงเตรียมอยู่
มาแล้ว6 ล้านไปที่หนึ่งครับ พี่น้องได้ยินเสียงผมไหม เตรียม
ก่อนแข่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์น้องก่อน
ทุกท่านเตรียมโทรศัพท์ครับเตรียมเลยครับ กดหมาย
ถ่ายบรรยากาศในงานให้ดูครับ
น้องอะไรครับ
โอ้โห นี่ตัวละ50 ล้าน
LD
เพชรตะวัน
LD
เอาถามได้เลย
งามหลายงามหลาย
น้องได้รางวัล เวทีไหนมาครับผม
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับทุกท่านครับผู้ใดอยากได้6 ล้านเลยเร็ว
อ่ะ
ทุกท่านที่ได้ยินเสียง
เหยียบขี้เด้อ
มีสิทธิ์หมดทุกคนครับ เงินรางวัล6 ล้านบาทครับ
สวัสดีครับ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดครับ088ครับ
ครับผม
บอกพากันมีโทรศัพท์ติเนี่ย
อันนี้เพิ่นประกวด
มีบอหยิบขึ้นมา
เสียงปรบมือให้น้องด้วย
ลอตเตอรี่ครับรางวัล6 ล้านครับ
พี่คนจูงควาย
ทุกคนมีสิทธิ์หมดครับ 088ครับ
ครับผม
ผู้ใดโทรเขาก่อนได้ก่อน
โทรยากจังหน่อยอยู่เลย
แค่นั้นเอง บ่แม่นดังก่อนนี่ก็ดังก่อนมาได้เด้แสดงว่าหู088 575
ไป
575ผู้ใดว่าท่านบอก 088 575เลขสุดท้ายนะครับ
นรสิงห์ครับผมโอ้ดีใจกับลูกหลานเราด้วย
หมายเลข2 ครับ
ลูกสาวทางบ้าน
ชาวอำเภอบรบือของเรา
กดครับหมายเลข2ครับ
ภูมิลำเนาอยู่บ้าน
เอาผู้ใดดังก่อนผู้ใดได้นี่เร็ว
อ้าวอยู่บ้านหัวนาด้วยอ้าวเสียงปรบมือให้น้องหน่อย
เงินรางวัล 6 ล้านบาทครับ
โอเคครับน้องแอลครับ
6 ล้านบาทครับ
อ้าวมาคราวนี้มาสู่การประกวดครับพี่ทีพครับ
อภินันทนาการจาก
น้องแอลลงไป
นายก
ตำนี่ได้ไหม
เต็มที่เลยลูกเต็มที่เลย
ตัวนี้ก็งามคือกัน
อ๋อครับผม
โอเคโอเคอ้าวมีคนช่วยจับกระโปรงให้น้องด้วยหรือว่าพี่ทีพจะอุ้มน้องลงไหม
งามเกินเนาะ
นี่มารับน้อง
อ๋อมีคนมารับอยู่
เอาผู้ใดเอา
อ้าว
ฮะ
พี่ๆนักดนตรีพร้อมนะครับ
บูชา
นับสามนะครับนับหนึ่งฮะ
เดี๋ยว ยังลงไม่ได้ครับ
ใส่
อ๋อยังลงไม่ได้อ๋อพี่ทีพนี่ดูแลความปลอดภัยเป็นอย่างดีนะ
เดี๋ยวจะลงไปที่นี่
พี่ทีพลงไปอุ้มเลยดีกว่ามั้ง <laughs> อ๋อน้องจะสูงมาก
ผมไม่อยากแย่งกับมือกลองครับ
ครับเอากองเชียร์ของเขตไหนเนี่ย เขตไหนเขต5เขตไหนเนี่ย เขต6เขตอะไรนะ เขต7เขตอะไรครับ เขต8โอเค
ประชาสัมพันธ์นะครับกองเชียร์ถอยห่างอีกนิดนะครับกรรมการดูไม่กรรมการจะมองไม่ชัดนะครับกองเชียร์ขยับออกสักประมาณสัก10 เมตรนะครับกองเชียร์
พร้อมยังผมจะให้สัญญาณแล้วนะครับ นับ1 ถึง 3นะครับ
เขต 8
นับ พร้อมยังพร้อมนะ นับ1นับ2 2ครึ่ง พร้อมยังนี่พร้อมยังนี่อ้าวพร้อมแล้วนับ3